ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะครับเราเข้าดำเนินงาน เปลี่ยนนะฮะชักโครกนั่งราบอันนี้เขาเรียกว่านั่งราบนะนั่งราบแบบ ตักลาดนะมาเป็นชักโครกแบบฝัดน้ำหรือว่าฝัดแท้งหรือกดน้ำนะโอเคปัญหาที่เราเจอหน้างานตัวนี้คืออะไรตำแหน่ง ตำแหน่งท่อน้ำทิ้งชักโครกเนี่ยเขาวางไว้ค่อนข้างจะอยู่กลางของห้องน้ำให้สังเกตเหมือนอยู่กลางห้องเลยนะ นี่ห่างผนังเยอะมากคราวนี้เนี่ยเวลาเราลื้อโถตัวนี้ออกนะฮะเวลาเราเอาชักโครกแบบกดน้ำมาติดเนี่ยชักโครกมันก็อยู่กลางห้องแบบนี้ตามที่ เขาเซตท่อน้ำทิ้งไว้นะคราวนี้สิ่งที่เราจะทำเพิ่มเติมสำหรับงานนี้คืออะไรรื้อโถนั่งราบตัวนี้ออกมานะแล้วก็ทำการ เดินลัดเดินท่อระบายน้ำทิ้งท่อชักโครกใหม่นะด้วยการอาจจะผ่าพื้นนะหรือว่ากรีดกระเบื้องสกัดกระเบื้องออกผ่าพื้นฝั่งท่อเซตระยะ จากผนังฝั่งนี้มาถึงจุดศูนย์กลางเนี่ยให้มันอยู่ที่ สามสิบจุดห้า เซนแต่เคสนี้เนี่ยเราคุยลูกค้าไว้เราจะเซตไว้ที่ สามสิบห้า เพื่อให้มันได้รื้อกระเบื้องน้อยที่สุดประมาณไม่เกินสี่แผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่นะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเรารื้อโถตัวนี้ออกมาแล้วรื้อกระเบื้องมาแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูตำแหน่งท่อน้ำทิ้งชักโครกที่มันจะอยู่ว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงแล้วผมจะพามาดูขั้นตอนวิธีการเดินท่อใหม่นะว่าเป็นแบบไหนยังไงแล้วก็หลังจากที่ปูกระเบื้องไปแล้วติดตั้งชักโครกกลับเข้าไปแล้วเนี่ยหน้างานเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับ งานนี้มีสองวันเป็นอย่างต่ำนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูกันครับ โอเคหลังจากที่เรารื้อตัวโถนั่งราบออกมาเราก็จะเจอท่อที่เป็นลักษณะแบบนี้นะก็ท่อเดิมเนี่ยเขาทำไว้เป็นท่อขนาดสามนิ้วนะซึ่งถามว่าท่อสามนิ้วสามารถติดตั้งชักโครกได้ไหมถ้าเป็นแบบเดือยสนิทลงพื้นธรรมดาสามารถติดตั้งได้นะคราวนี้เนี่ยหลังจากที่เราเลือกมาเรารู้แล้วว่าท่อเป็นสามนิ้วแล้วคราวนี้เนี่ยอ่าข้างใต้พื้นตัวเนี้ย อ่าไม่ได้เป็นถังบำบัดหรือว่าเป็นถังแซกนะ ใต้พื้นตรงนี้เป็นบ่อซึมบ่อส้วมบ่อซึมส้วมวงนะคราวนี้เนี่ยตอนแรกเราวางแผนไว้เราจะรื้อกระเบื้องผ่าเพื่อที่จะเดินท่อน้ำทิ้งมาให้ได้ สามสิบจุดห้า คราวนี้เราส่องเข้าไปดูข้างในเห็นไหมข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นวงบ่อส้วมอยู่ลักษณะแบบนี้สิ่งที่เราจะทำคืออะไรเราจะไม่ผ่าพื้นรื้อกระเบื้องเดินท่อเราจะใช้วิธีเจาะ พื้นทะลุลงไปหาบ่อนะแล้วก็เอาท่อขนาดสี่นิ้วน่ะเสียบเป็นตัวรับปฏิกูลอีกทีหนึ่งในตำแหน่งที่มันอยู่ในระยะ สามสิบจุดห้า เซนแต่เคสนี้อย่างที่บอกเราจะเซตไว้ที่ สามสิบห้า นะก็ ลดเวลางานลงสามารถที่จะทำเสร็จได้วันเดียวโดยที่เราไม่ต้องรื้อกระเบื้องแต่ส่วนนี้เนี่ยอาจจะ หาแนวทางอีกทีนึงว่าจะทำแบบไหนทำยังไงเพื่อปิดท่อตัวนี้นะเดี๋ยวรอดูกันว่าเจาะท่อแล้วเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปแจ้งลูกค้าให้ลูกค้ารับทราบในวิธีการนี้นะครับครับหลังจากที่เรารู้แนวทางนะแล้วก็ทำการวางแผนงานนะก็แผนงานที่เราจะทำตอนแรกเนี่ยอย่างที่บอกคือเราจะต้องทำการผ่าพื้นเพื่อฝังท่อแต่คราวนี้เนี่ยเราเลือกมาเรารู้แล้วว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นบ่อส้วมซึมนะเราก็จะใช้วิธีเจาะพื้นเนี่ย ทะลุลงไปหาบ่อแล้วก็เสียบท่อสำหรับเป็นตัวรับ ระยะการติดตั้งชักโครกนะเราก็เซตไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้อย่างที่บอกคือเราเซตไว้ที่สามสิบห้าเซนเคสนี้มันจะห่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เซนแล้วเราทำการเจาะนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเจาะเสร็จแล้วเนี่ยจะเจอบ่อไหมนะครับ บ่อในที่นี้หมายถึงบ่อขี้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอดูกันครับโอเคนะครับหลังจากที่เราใช้หัวคอลลิ่งที่ต่อกับสว่านเจาะทะลุ เพื่อที่จะเป็น guideline เรียบร้อยนะก็เป็นไปตามที่เราคิดแล้วก็เราวางแผนไว้คือข้างล่างเนี่ยเป็นบ่อส้วมนะ ส้วมวงรัศมีแปดสิบเซน ถังส้วมวงแปดสิบเซนอยู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะต่อท่อล้นระบายออกไปหลังบ้านอีกหลุมหนึ่งเป็นบ่อซึมนะโอเคคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะพามาดูคือนี่เห็นไหมข้างล่างเนี่ยเป็นบ่อ บ่อส้วมเอาง่ายคือบ่อขี้นี่แหละข้างล่างเนี่ยก็โชคดีที่ เราคิดได้ว่าข้างล่างเป็นบ่อบ่อซึมเราก็เลยเจาะทะลุลงไปดีกว่าเราไปรื้อกระเบื้องทำใหม่มันจะทำให้เพิ่มระยะเวลาในการทำงานคราวนี้เนี่ย เราเจาะเป็น guideline เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะต้องเจาะรูอันเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อเอาท่อ พี วี ซี ขนาดสี่นิ้วเสียบลงไปข้างล่างนะฮะแล้วก็ยิงล็อกท่อไว้กับพื้นเดี๋ยวมันมีเทคนิคมีวิธีการในการที่จะยิงล็อกท่อกันไม่ให้ท่อเนี่ย มันร่วงลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวหลังจากที่เรา เจาะได้ขนาดที่ท่อสี่นิ้วมันเสียบได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเวลาเราเสียบท่อเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่เราหยอดไปในหัวคอลลิ่งไม่ใช่น้ำส้วมนะไม่ใช่น้ำขี้นะดูเต็มตัวเลยดูดินี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ที่เราเจาะทะลุพื้น ลักษณะแบบนี้ ลงไปหาบ่อเรียบร้อยนะก็อย่างที่บอกคือเราเจาะลงไปหาบ่อเห็นไหมเป็นอย่างที่ผมสันนิษฐานไว้จริงๆสมมุติถ้าผมเจาะระยะสามสิบเซนเนี่ย สามสิบมันคืออยู่ตรงนี้นะสามสิบเซน สามสิบจุดห้าคืออยู่ตรงนี้มันจะไม่ถึงบ่อเห็นไหมนี่คือขอบบ่อเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยขอบบ่อพอผมเจาะสามสิบห้าเซนปุ๊บ ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะชนขอบบ่อพอดีนี่คือการคำนวณที่ที่ถูกต้องก็เลยไม่มีความผิดพลาด สมมุติถ้าผมจับสามสิบห้านะครับเดี๋ยวผมจะวัดตลับเมตรให้ดูสมมติถ้าผมเจาะที่ สามสิบจุดห้า เซนเห็นไหมนี่ สามสิบจุดห้า อยู่ตรงเส้นกระเบื้องตรงนี้คราวนี้เนี่ยรูท่อเซนรัศมีท่อมันก็จะอยู่ประมาณนี้เวลาเจาะทะลุลงไปมันจะไม่ทะลุแบบนี้มันจะทะลุ ไปนอกนอกวงของท่อเห็นไหมวงท่อมันอยู่เป็นวงกลมแบบนี้ พอผมเจาะสามสิบห้าเซนเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะพอดีเป๊ะๆเคลียร์ฝั่งนอกของท่อเส้นนี้มันก็จะไปชนกับไอ้ตัว ส้วมวงส้วมพอดีมันก็จะจุ่มลงไปในบ่อเต็มๆนะก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการใช้งานในระยะยาวเรื่องการอุดตันนะก็พอดีนะก็เดี๋ยวจะเสียบท่อไปลักษณะแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยเสียบลงไปแล้วก็เราเสียบลงไปเราจะไม่ให้ตัวท่อเนี่ยมันจุ่มลงไปน้ำลึกเกินนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันขังแล้วมันมีผลกับเรื่องระบบท่อระบายอากาศเราเจาะเจาะลงไปประมาณสักไม่เกินสิบเซนเพื่อให้ท่อเนี่ยมันอยู่เหนือน้ำนะแล้วก็ เมื่อกี้เราไปเบิดท่อท่อระบายรอบบ้านเนี่ยเราเห็นปลายท่อสามนิ้วปลายท่อสามนิ้วที่เขาเสียบออกไปนอกบ้านเนี่ยน่าจะเป็นปลายท่อระบายของถังตัวนี้ พอมันซึมไม่ทันพอมันเอ่อ มันก็จะระบายล้นออกไปตรง overflow หรือว่ารูระบายน้ำล้นของถังที่เขาเดินไปไว้หลังบ้านมันก็จะไม่ไม่สามารถที่จะทำให้ส้วมตันหรือว่าส้วมเต็มได้เพราะมีท่อท่อระบายออกนอกเหนือจาก ไอ้ท่อระบายตรงนู้นเนี่ยมันจะถูกอุดตันด้วยกากปฏิกูลสิ่งของนู่นนี่นั่นหรือว่าน้ำภายในระบายท่อรอบบ้านมันมีปริมาณเยอะมันดันขึ้นมามันก็จะทำให้การระบายไม่ดีมันก็ทำให้ส้วมเอ่อล้นกดไม่ลงแต่ว่าเท่าที่ดูก็ไม่มีน้ำขังตรงท่อระบายก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเต็มนะครับโอเคสวยงามครับ เดี๋ยวจะฝังท่อเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าฝังเสร็จแล้วเก็บปูนเก็บอะไรเสร็จเป็นแบบไหนยังไงนะครับ หลังจากที่เราฝังท่อลงไปแล้วก็ตัดท่อเสมอพื้นเรียบร้อยนะแล้วก็ รูที่เราเจาะทะลุเนี่ยเราใช้เป็นตัวกันซึมแบบแห้งเร็วหรือเป็นตัว water plug นะฮะในการเก็บรอบ coring ท่อมันก็จะไม่หลุดลงไปข้างล่างมันก็จะแน่น fix กับตัวรูพอดีนะแล้วก็ส่วนรูเดิมนะฮะเราก็ใช้เป็นตัว water plug เนี่ยอุดตายไว้เลยนะแล้วก็เวลาวางชักโครกเนี่ยมันก็จะอยู่ในฐานชักโครกเพราะชักโครกที่ลูกค้าเลือกใช้ได้เป็นตัวยาวนะก็จะได้หน้างานที่เป็นมาตรฐานแบบนี้นะก็แต่มันติดปัญหาเราลืมไอ้ตัวเส้นเส้นเหล็กตรงเนี้ยเหล็กเส้นเล็กๆตรงเนี้ยมันขวางทางของท่อน้ำทิ้งอยู่เดี๋ยวเราจะใช้ หาวิธีการตัดให้มันขาด แล้วก็ทำการหักพับมันหนีตำแหน่งของกากปฏิกูลลงเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเนี่ยสิ่งที่จะเจอคือกรณีที่ทิ้งกระดาษชำระทิ้งนู่นนี่นั่นลงไปมันก็จะไป ติดค้างอยู่ในตัวเส้นเส้นเหล็กเส้นนี้ทำให้เกิดการอุดตันบ่อยเดี๋ยวเราจะหาวิธีในการตัดให้มันขาดแล้วก็หักหนีแนวทางของน้ำที่มันลงไปในบ่อนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากที่เรา ประกอบติดตั้งเสร็จแล้วหน้างานเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะก็เตรียมหน้างานไว้ มาตรฐานสำหรับการติดตั้งเรียบร้อยนะซึ่งเป็นหน้างานมาตรฐานมากนะเคสนี้ก็จบสวยงามแน่นอนเคสนี้เดี๋ยวรอดูกันตอนเสร็จนะครับ โอเคตัดเหล็กออกเรียบร้อยนะก็จะเป็นท่อโล่งๆลักษณะแบบนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาชักโครกมาวางก็เป็นอันเสร็จนะแล้วก็ทำการตัดต่อท่อประปาสำหรับจ่ายน้ำเข้าชักโครกกับสายฉีดนะครับ ครับหลังจากที่ตัวปูนกันซึมแห้งแล้วนะฮะเนี่ยเวลาแห้งมันจะขึ้นสีเทาๆแบบนี้แสดงว่ามันแห้งนะขั้นตอนต่อไปนะเราก็จะเอาตัวโถชักโครกเนี่ยเข้าไปวาง ให้ตัว center เดือยเซรามิกเนี่ยตรง center ท่อสี่นิ้วที่เราฝังไว้นะสิ่งสำคัญจะต้องใส่ตัวปะเกณฑ์กันกลิ่นกันรั่วซึมด้วยนะชักโครกรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่แถมมาแต่ว่าเดี๋ยวเราเอา ของที่เรามีเนี่ยใส่ให้ลูกค้าเพื่อที่เป็นตัวบังคับน้ำให้มันลงไปในท่อโดยที่ไม่ให้มันรั่วออกมาด้านข้างขณะกดใช้งานซึ่ง ข้อดีของหน้างานนี้คือลูกค้า เลือกซื้อโถค่อนข้างที่จะพอดีกับขนาดท่อพอดียังไงให้สังเกตฐานชักโครก ความกว้างไม่มีปัญหานะที่มันพอดีคือความยาวของตัวโถเนี่ยเห็นไหมจากด้านหลังมาถึงด้านหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมากกว่าสี่สิบเซน สี่สิบถึงห้าสิบเซน มันพอดียังไงเวลาเราวางโถลงไป center เดือยเซรามิกตรง center ท่อสี่นิ้วฐานชักโครกที่กว้างแล้วก็ยาวเนี่ยมันก็จะมาครอบกับไอ้ตำแหน่งท่อน้ำทิ้งเดิมที่เป็นของนั่งราดก็จะไม่เห็นรอยอุดรอย ท่อเก่าเดิมนะซึ่งเป็นอะไรที่พอดีมากเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับผมจะลองวางให้ตรง center แล้วผมจะพามาดูว่าอ่ามันจะเห็นรอยเดิมไหมนะพอเราวางเสร็จเราก็จะเคลียร์ความสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำการประกอบติดตั้งกับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาชักโครกเนี่ย ยกนะฮะสิ่งสำคัญนะครับคือให้ให้เดือยอันนี้นะ เดือยเซรามิกตรงนี้เนี่ยตรง center แบบนี้เท่านั้นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราวางชักโครกตรง center แล้วเนี่ยฐานความยาวชักโครกมันก็จะปิดรูนี้พอดีนะครับ จึ๊บ เดี๋ยวเราจะต้องเอียงดู อึ๊บ ขยับไปประมาณสามเส้น ไปลึกเกิน โอเคเนี่ยเห็นไหมฮะเวลาเราวางมันก็จะไม่เห็นรอยท่อเดิมนะครับเห็นไหมมันก็จะไม่เห็นรอยท่อเดิมอันนี้ตรง center เดี๋ยวผมให้ดูถ้าไม่เชื่อว่ามันตรงหรือไม่ตรงพลิกดู เห็นไหม เดือยเดือยเซรามิกเห็นไหมมันตรงท่อไหมเห็นไหม มันตรงท่อพอดีเป๊ะนะเดี๋ยวเราจะเอาตัวปะเกตมาใส่เพื่อเป็นตัวบังคับให้มันตรงท่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ดูภาพรวมมันก็จะไม่เห็นรอยรอยที่เราอุดไว้ไม่เห็นรอยท่อเดิมแต่ว่าอาจจะเห็นคราบ ปูนเดิมที่วางชักโครก ตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวค่อยขัดล้างทำความสะอาดทุกๆวันเนี่ยมันก็หลุดล่อนออกไปอันนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปเราจะทำความสะอาดนะครับแล้วก็จะทำการ ประกอบติดตั้งจริงๆนะฮะแล้วก็ใส่แท้งหม้อน้ำใส่ฝารองนั่งแล้วก็เดี๋ยวจะต้องตัดต่อเจาะท่อประปาเพื่อเป็นจุดจ่ายน้ำมาเข้ากับตัวโถชักโครก ก็เกือบเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากที่เสร็จแล้วเคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยเดินท่อประปาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวรอดูกันนะครับ สวยงามครับ เป๊ะมากครับ เป๊ะกว่านี้ไม่มีละในประเทศไทยนี้นะครับโอเคงานนี้เป๊ะที่สุดแล้วตั้งแต่เคยทำงานมานะครับโอเคสวยงามครับ หลังจากที่เราประกอบติดตั้งชักโครกกลับเข้าไปเรียบร้อยนะก็จะได้ห้องน้ำที่ดูดีดูทันสมัยแล้วก็ใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นสิ่งที่เราทำก็นี่เอาตัวนี้ออกนะเจาะทะลุพื้นลงไปตามวิดีโอที่เราทำไว้ตอนแรกแล้วก็เสียบท่อเพื่อให้มันได้ระยะมาตรฐาน สามสิบจุดห้า แต่ว่าเราเจาะระยะไว้ที่ สามสิบห้า เซนเพื่อไม่ให้มันไปชนกับขอบท่อขอบบ่อของ ส้วมวงนะแล้วก็ทำการ ย้ายจากสายฉีดจากตรงนี้ตัดทะลุออกไปแล้วก็ปิดไว้นะแล้วก็เจาะทะลุจากด้านหลังเข้ามาแทนเพื่อที่จะ เอาน้ำเข้ากับตัวสายฉีดแล้วก็เข้ากับตัวชักโครกนะก็ ตัดต่อท่อด้านหลังเรียบร้อยนะแล้วก็ประกอบติดตั้งเก็บขอบทำความสะอาดเรียบร้อยก็จะได้ห้องน้ำที่สะอาดสวยงามลักษณะประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวมาดูระบบฝัดชำระล้างนะฮะ ชักโครกระบบ wash down ของกลัดใช้น้ำ สามลิตรกับ สี่จุดห้า ลิตร การทำงานที่เต็มประสิทธิภาพจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ wash down นี่โครกนี่เห็นไหมจังหวะสุดท้ายลงดีมากๆนะฮะก็เรียบร้อยสำหรับงานเปลี่ยนชักโครกนั่งนั่งราบมาเป็นชักโครกแบบกดน้ำที่เป็นลักษณะแบบนี้หน้างานสวยงามมากนะครับก็คือโชคดีที่ทุกอย่างเนี่ยลงตัวเป๊ะๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเจาะทะลุ การเอาชักโครกมาวางปิดรูท่อ สามสี่ นิ้วเดิมจะเห็นแค่คราบเก่านิดหน่อยก็ขัดบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ล่อนออกหลุดออก ก็สวยงามครับสำหรับท่านใดนะฮะสนใจที่อยากจะเปลี่ยนชักโครกนั่งแบบนี้นั่งอันนี้เขาเรียกว่าชักโครกแบบนั่งราบคำว่านั่งราบคือนั่งเหมือนชักโครกแหละแต่ว่าใช้วิธีตักราบนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนจากนั่งยองแบบมีฐานหรือว่านั่งยองแบบฝังมาเป็นชักโครกแบบกดน้ำที่ดูใช้งานสะดวกสบายทันสมัยลักษณะนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับข้อมูลการให้บริการได้ที่เพจคลินิกห้องน้ำบายช่างส้วมในตำนานแล้วก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้นะฮะเบอร์ที่หน้าโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับจบสวยงามแน่นอนเคสนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวยงามมากครับ